อืม อืมพี่น้องมาเบิ้ง มาเบิ้งพี่น้อง นี่ยังครับเนี่ย เทียนยังบ่พี่น้อง เรียบร้อยครับ คนนึกว่าฟันว่ามันจะติดเนาะพี่น้อง <laughs> แล้วครับผลงานครับนี่ สวัสดีครับผมพี่น้องป้องไป ที่คิดฮอตคิดถึงเบิร์ดสุผู้สุคนครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับพี่น้องกับซ่องหักเลยก็ channel ครับครับผม ครับเมื่อวานนี้ผมได้ มาใส่ไอ้นี่ไว้ครับ มาใส่ บ่วงดักหนูไว้เนาะพี่น้องเป็นไม้ไม้ครับ อยู่ใกล้ๆหนองน้ำเนาะพี่น้อง มัน ไม่ได้ใส่ไล่ล่างครับ ใส่ ไว้ ประมาณสี่ห้าลังครับพี่น้อง แต่ว่ามันไม่มีทางครับ มันมีแต่หอยกัดหญ้าครับพี่น้อง หนูไม่มีทางครับเพราะว่ามันมันย้ายมา อยู่ไหมครับ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง นี่ผมใส่ไปได้เนาะมันเนี่ยลังนึง โอ้เห็นแล้วครับ โอ้มิดซีรีพี่น้องอะ ผมใส่ไว้สองลังติดกัน นะครับ ใส่ไว้ล้างลังนึง นะครับไปลุ้น เบื้องลัง ไม่ต่อครับพี่น้อง โอ้ยบกวักบกคากเนาะพี่น้องเอ้ย มิดซีรีครับ นี่ครับหอย หอยมันกัดครับพี่น้อง หอยมันกัดหญ้าครับ เต็มเลยครับเนี่ย หอยหนูกัดครับแต่ว่าบ่มี บ่มีของบ่มีทางเล่นครับ เนี่ยเต็มเลยครับ นี่ เต็มที่เลยครับเนี่ยหอยมีแต่หอยหนูกัดครับ นี่ แต่ว่าแปลกว่ามัน มันไม่มีทางเที่ยวครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้ง ลังอื่นอีกต่อครับพี่น้อง ปลาก็หกหกพี่น้องเลย หามังใส่ยากครับ ถ้า ถ้ามันบ่ติดบ่วงเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนแผนไหมครับผม มันจะเอา กับเหล็กมาใส่ครับ เอาเงี้ยมาล่อเอากับเหล็กมาใส่ครับผม มันจะเป็น ไอ้ ร่องน้ำครับ น้ำมันจะมีขึ้นมีลงครับเพราะว่าเขาเจ้าสูบน้ำมา ใส่ครับผม สูบน้ำมาใส่ ในโรงงานครับ หลังนี้ก็มีซีรีพี่น้องเลย มียังครับเนี่ย เงียบครับ โป่งไว้ก่อนครับ ใส่เซไปนี่แหละครับพี่น้อง อืม อืมพี่น้องมาเบิ้ง มาเบิ้งพี่น้อง นี่ยังครับเนี่ย เทียนยังบ่พี่น้อง เรียบร้อยครับ ผมนึกว่าฟันว่ามันจะติดเนาะพี่น้อง <laughs> แล้วครับผลงานครับนี่ เนี่ยผมใส่สาวไว้ครับใส่เดาๆไหลแล้วครับแต้มหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ยสุดยอดครับ <laughs> หนูกับบังรุ่นเท้าครับผม นี่ครับสมหน้าครับสมหน้าของหนูครับ อันนี้หนูหนูใหญ่หนูหนานะครับพี่น้อง ได้แต้มหนึ่งแล้วครับพี่น้อง โอ้ผมนึกว่ามันจะบอมานแล้วครับพี่นะพี่น้องเมื่อนี้ เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนครับเดี๋ยวผม เบิ่งอีกจากลังครับ น่าจะเป็นลังสุดท้ายแล้วมั้งครับเนี่ย นี่ เออ มีแค่นี้แล้วครับหลังสุดท้ายพอดีครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องผลงาน <laughs> หนูกำลังรุ่นเท้าครับผม แต่แต้มหนึ่งครับถือว่าสำเร็จแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง หมอกหลายหลายครับพี่น้องอากาศเย็นครับช่วงมื้อเช้าครับ ผมให้เบิ่งอันนี้ครับพี่น้อง ผลงานครับ ได้แต้มหนึ่งครับพี่น้อง ก็ถือว่าสำเร็จครับผม ผมนึกว่าจะบ่ได้แล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าผมใส่ไว้มันบ่มีทางบ่มีคลองเที่ยวเลยครับ ผมใส่ไว้ เดาๆไว้ครับพี่น้อง พอดีมันมาติดให้ครับผม ได้จัดเมนูเด็ดแล้วครับผม พอได้อยู่ได้กินครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่นกระดิ่งให้เด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมได้ทำคลิปให้พี่ให้น้องได้รับชมกันต่อๆไปอีกครับผม เดี๋ยว มา ลุ้นบ้างว่า คลิปต่อๆไปผมจะมา หาอยู่หากินยังเนาะพี่น้อง นี่เดี๋ยว ไปจัดเมนู เด็ดครับพี่น้อง อย่างบ่รู้เห็นเนาะพี่น้องว่าจะไปเฮ็ดเมนูยังครับเดี๋ยวรอติดตาม เบิ่งครับพี่น้องมาอยู่มากินนำกันครับผม นี่พี่น้องมาเนี่ยในครัวแล้วครับครัวกินเที่ยงพี่น้องเอ้ย เห็ดดูเห็ดกิน ตอนเที่ยงครับผม ครัวหนูครับ มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันครับ ใส่ผักหลายๆ สมุนไพรก็มีครับ แซ่บๆพี่น้อง มามามาหลัง จัดการ ครัวครับ